ตายไม่ตายเอะไรแค่แมนหยิบตัวนี้หน่อยให้กันหน่อยแมนเว่ยบิ้วบิ้วไปอือโอ้โหพี่แมนโดนไฟตายพี่น้ำพิษ เปลือกสัตว์คนลไม่ตันให้กูเลยวะอเที่ยวไมเด้นแม่งมาขโมยลูนเลยแค่ใช้งานหนึ่งนิดนึงเดี๋ยวกูจะฟาร์มป่าละสุดยอดไวเที่ยเอางั้นแหละ อันนี้เราก็ไป่อยู่เเนี่ยนก็ไปละอ้มกิมเมอร์ว่ออมมวะ ออกจะหมดหรอแล้วไอ้เหี้ยบุ้โดนวิสัยเจโลยิงวิสัยเจโลอะบอกกูไม่น้อยนะยิงหันไปตีพันด้ว้ยนะช่วยกูด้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 วยซีกูด้วยเบิร์ดกูเบิร์ดดาเมจกูชใช้เบิร์ดดาเมจไอ้ไอ้ก็ไม่ได้นั่นแหละหาเรื่อง อชุดใหญ่สักหนึ่งคิวมันคือหนึ่งคิวสองตัวเนี่ยดำปกติเน <c oughs> ีโอ้โหเฮียอะไรวะมันโดนเฮียทังไงวะแม่ครับตี มาไอสัตว์ดันได้ไหมงั้นเสกไหมพี่แมนไม่ต้องห่วงอ่ะคนกูมีคนดันบ้านอยู่แล้วไอ้เหี้ยทำนักเกมไอ้สัตว์ถึงมันจะเล่นคนเดียวแต่ตัวมันก็เป็นดันบ้านได้ไหมดันบ้านได้ไหมคุณก็ดันทั้งเกมนะเกิดว่ามันมีเกิดป่ากับอยเนี้เจ๊ซื้ออะซื้อมาดันอะมึงดูมันนะไอ้เหี้ยเอ้โหไอ้เนเนเจอร์เหรอไอ้เชนเนเจอร์ซื้อมาดันกูอยากเหลือจะเชื่อว่ะสัตว อันดิสอ้เฮียไอออนดิสไอ้เี่ยกูกดอันติเรียนเอาดีจะแข่งเรีหนหรอเอาดีแข่งเรียนปะล่ะไอ้บัคุบด่าขาดพันสามเลยเหรอวะค่าตัวแม่งแรงแรงมากใจโลเออแบ่งมั้งดิสักห้าร้อยก็ยังดีเรียนมันทำไม่ได้มันทำเฮียอะไรวะ เด้นไม่ได้ไม่ได้หัวแตะว่าไาอ้ที้ยมีหัวข้างบนหัวน่เลยเอี้ยก็โคตรรุ่นวายเลยสัตว์เกิดหียอะไรขึ้นเนี่ย <c oughs> เอา้าไอ้หี้ยไม่ตายเออตาย,าตายหนูกดแท็บเล็ตให้ไอ้หี้ย นึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ยไปเด้อ อย่าทอกซิกันจริง <laughs>